ธิดา ทำไร
ต้นคริสต์มาสค่ะ
ทำต้นคริสต์มาส อืมเฮ็ดเป็นอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ลูก
เป็นไง แล้วก็ไปตัดเอาต้นคริสต์มาสจริงๆมาทำ
อ๋อเหรอคะ อืมหนูไปดูมาจากไหนทำไมหนูรู้อะลูก
คิดเองค่ะ
คิดเองอ่า มีหัวมีหัว
ปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง
ปึ้งปึ้งปึ้ง
ปึ้ง ปึ้ง
น้องธิดาจะทำต้นคริสต์มาสนะคะ
ยังบ่ฮอดมื้อมันดอกเฮ็ดไว้ก่อนบัดมื้อมันขี้คร้านเฮ็ดเนาะ
อ่า จักแล้วหาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นมาฉลองคริสต์มาสนำอีหลาเนาะ
เว้อ
พู้นน่ะ
แต่บ้านเฮาสิได้ฉลองอยู่บ่ล่ะคริสต์มาส
ได้สิทำไมจะไม่ได้ฉลองเราก็ฉลองกันทุกวันอยู่แล้วนี่คือ
น้ากินหมูกระทะกินอะไรทุกวัน
ใช่อันนี้คือ ต้นคริสต์มาสของน้องธิดาลาวแล้วก็ฉลาดเฮ็ดอยู่ตลอด อ๋อทำอย่างนี้เหรอ
เราจะเอานี้แล้วก็ไปติดใส่ทีละอันทีละอัน
อืม วันนี้เพิ่นสิแปลกใจว่าอีหลาเป็นหยังคือได้แต่งตัวแบบนี้ คือวันนี้น้องธิดาแต่งตัวแล้วถ่ายรูปโปสเตอร์นะคะ ถ่ายรูปโปสเตอร์เสร็จแล้วที่ยังไม่เปลี่ยนชุดก็เพราะว่า เราจะไลฟ์สดตอนเย็น อีหลาก็เลยบ่ได้เปลี่ยนชุด
ต่อจากนี้น้องธิดาเราจะสวยทุกวันแล้วนะคะ
อืม เพราะว่าเราจะต้องคืนกำไรให้ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เขาจะได้เห็นเพิ่นสิได้เห็นอีหลาผู้งามทุกมื้อเด้อ นะคะ
อืม
อ๋อนี่เหรอลูก
ใช่ค่ะไม่สวยก็ทำทำด้วยน้ำพักน้ำแรงเรา
อืม ใช่อ๋ออ่ะต่ออีกต่ออีกทำอีกชั้นหนึ่งก็จะสวยแล้วแม่ว่า อืม ต่อไปอีก อ่ะ
ปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง
ฝากพ่อพ่อแม่แม่มาเป็นกำลังใจอีหลาในเด้อมื้อแลงอีหลาสิไลฟ์สดเด้
แล้วก็ทีมงานศรีวิไลเฮาก็ขอบคุณนะ
ใช่อีหลาสิร้องเพลงสู่ฟังมื้อแลง เพลงนะคะ หอบฝันข้ามโขง แล้วก็เพลง จากใจคนลาว แล้วก็ อ่าบทเพลงของคุณแม่ฮันนี่ ศรีอีสานอีกหกผลงานเพลงนะคะ น้องธิดาลาวจะร้องให้ฟังเมื่อแลงนี้เด้อพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อ่า น้องธิดาลาวมาลองอ่าสืบสานตำนานแม่ฮันนี่แม่ฮันนี่นะคะแทนความคิดถึงใช่ไหมคะลูก
ค่ะหกบทเพลแห่งความคิดฮอด
อ่า หก บทเพลงแห่งความคิดฮอดนะคะ เพิ่นจากไปแต่เสียงร้องเสียงรำเพิ่นยังยังอยู่นะคะ ยังเป็นอมตะ ม่วนคือเก่า ฟังบัดใดก็อยากฟ้อนบัดนั้น น้ำตาหล่นบนที่นอน ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ วอนพี่มีรักเดียว
รอน วอนพี่มีรักเดียว
สาวกาฬสินธุ์สิ้นหวัง
สาวกาฬสินธุ์สิ้นหวัง
ฝันรักฝันร้าย
ฝันรักฝันร้าย
พอแล้วบ่แต่ง
ขอแล้วบ่แต่ง
สาวนาผวารัก
สาวนาผวารัก แล้ว อ่า จบแล้วใช่ไหม แค่นี้เนาะ วอน อ่า
น่าจะใช่หรือเปล่า
อ้อ หก เพลงแล้วเนาะ หกเพลงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เพลงอีกหลาย ๆ ผลงานเพลงที่พ่อ ๆ แม่ ๆ เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมานะคะ อยากฟังก็แนะนำอีหล่าธิดาลาวมา
ที่ นี่น้องก็ขอขอบคุณปู่ดาวบ้านนอนนะคะ
อืม
ยี่สิบสี่ผลงานเพลงแห่งความคิดฮอดแต่ยังไม่ได้แกะค่ะ แกะแค่หกเพลง
อ๋อ ปู่ดาวให้หมดเลยใช่ไหมลูกว้าว
ให้หมดเลยค่ะ
โอ๊ย คันเพิ่นบ่รักเพิ่นบ่ให้อีหล่าเดะนี่นะคะ ขอบพระคุณนะคะ อ่า คุณพ่อดาวบ้านดอนที่เพิ่นหลิโตนชาติอีหล่าน้อยน้อยเนาะ ให้ผลงานเพลงมาให้อีหล่าได้ร้องนะคะ เป็น เป็นการสืบสานเนาะ เป็นการสืบสานผลงานของแม่ฮันนี่ไว้นะคะ อ่า ยี่สิบสี่ ผลงานเพลงแห่งความคิดฮอดใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อืม ฝากไว้นำเนาะ ฝากพ่อ ๆ แม่ ๆ ช่วยเบิ่งช่วยแยงอีหล่าธิดาลาวแหน่เด้อค่ะเด้อ
ดอกจำปา
อืมเพลงนี้
อันนี้สงครามแห่งความรัก
เออ สายฝนฮำใบมี พี่ทองมี ใช่ไหม ฮ้อนโพ แม่นบ่
สงครามแห่งความรัก
อา ใช่ไหม แม่ก็จำไม่ได้ มัน มันใช่หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
กระทั่งแกะ
อืม ละสายฝนฮำใบมี
ดอก
พี่ทองมี นี่ใช่ไหม เพิ่งหวนโพ ใช่เพลงของแม่ฮันนี่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
แม่ก็จำสับสน นะคะ
อันนี้ต้องทำใหม่สายฝนรินห้ำย้อยมันขึ้นอย่างนี้
ฮำย้อยดอกบักม่วง แม่นบ่
แม่นค่ะเล่นอะไรต่อคะ
ดอกจำปามันกำลังสิหล่นร่วงบ่
ดอกจำปา
เออ
มันกำลังสิละลวงบอก
น่าจะประมาณนี้แหละ แม่ก็จำไม่ค่อยได้แล้ว มันนานแล้วเนาะ แต่ว่า
สายฝนรินน้ำย้อย
แต่แม่ฮันนี่ร้องได้เพราะมาก
ถึงจะได้เป็นต้นแบบให้ทุกคนนะคะ
ใช่เป็นต้นแบบเด้อ ร้องเพราะมาก
สายฝนรินน้ำย้อย
ทำไมวันนี้ศิษย์พี่เคหัวหยองจังเลย ศิษย์พี่เคหัวหยองหมดมื้อเลยวันนี้ ศิษย์พี่เคยุ่งงาน
งานเข้า
ศิษย์พี่เคบ่เว้านำอีหล่าเลยเว้ยมื้อนี้ <chuckles>
อืม
ศิษย์พี่เคหากินในที่สูง
ต่างคน ต่างคนต่างเครียดนะคะ
อืม
เพราะว่าเราเจออุบัติเหตุ
อืม
ครั้งใหญ่
คนไม่ดีมันทำร้ายพวกเราเนาะ
ค่ะ
แย่มากเลย
ตายคนรินน้ำย้อย
หำย้อย ดอกมักม่วง <chuckles> ดอกจำปามันกำลังสิหล่นอะไรนี่แหละ แม่ก็จำไม่ได้
ดอกจำปา
อะฮะ
มันปลาคักมากเลยนะคะเนี่ย
อา อย่างงี้เหรอ มันกำลัง
ดอกจำปาแบบมันปลาแบบอิ่มแหงอิ่มใจ
อืม อา แบบคัก ๆ แน่ ๆ บ่ลูก
ใช่ค่ะ
อืม
ปลาแบบอิ่มแหงอิ่มใจมากเลย
อือฮึ
ดอกจำปา
อือฮึ
ประมาณนี้ค่ะ
อา โอเค เออ แม่ผึ้งหน้าดำคร่ำเครียดทั้งวันเลยวันนี้
เราก็ต้องเป็นกำลังใจพอเฮ็ดหยังก็บ่ได้เราก็ได้แต่เป็นกำลังใจอะล่ะ
อืม
อืม
แม่น อา ฝากผลงานเพลงอีหล่านำแหน่เด้อค่ะเด้อ พ่อ ๆ แม่ ๆ เอฟ ซี นะคะ ฝากผลงานเพลงของบ้านศรีวิไลนะคะ บ่ว่าสิเป็นผลงาน
อ่า
อ่า ของศิษย์พี่แดงนะคะ ผาแดง
แถลงการณ์
แถลงการณ์ แล้วก็เพลงอะไรอีกของศิษย์พี่แดงเรา
ผาแดงนะผาแดงผาแดงแถลงการณ์
แล้วก็เพลงอะไรอีกนะ
สิพี่เหรอคะ
อา
สิพี่โอเคเหรอคะ
ใช่ ศิษย์ ศิษย์ ศิษย์พี่ ศิษย์พ่อแดงมีอะไร
สิพ่อแดง
มีเพลงอะไรมั่ง
ชูดัด
หือ
ชูดัดแถลงการณ์เพลงอะไรนะสิพี่ชูดัดแถลงการณ์ชูชูดัดแถลงการณ์
เออ แล้วก็กินดองแฟนเก่า แล้วก็ผาแดง แถลงการณ์ ใช่ไหม อ่า แล้วทีนี้ของศิษย์พี่เคเรามีเพลงอะไรบ้าง
เมื่อเอ้ยไม่ใช่มาจบฟ้าฝ่ายังบ่ส่ง
อ่า ของ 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 ของศิษย์พี่เคมี เอ๊ย ของศิษย์พี่แดงมีหมดจอกโลกฟ้าบ่
ไม่ใช่
เพลงหยัง
ของหนูนี่แหละของพ่อ
โอ้ของอีหล่า หมดจกโลกฟ้า โอ๊ย แม่ก็สับสน อ่า ของศิษย์พี่เคมีเพลงอะไรนะ อ่า
หลับแล้ว
ฮะ
เกือบแล้ว
เอ่อ เกือบแล้ว
ฝ่ายังบ่ส่ง
ฟ้ายังบ่ส่งนะคะ ของศิษย์พี่เค ฝากเป็นกำลังใจนำเด
แค่นี้เหรอ้คะสิพี่
อ อ่า แล้วก็ของน้องธิดาลาวก็จะมีเพลง อ่ะ บอกสิ
ออกฟันคำโค้งจากใจคนลาว
อา
สาวโอสาวนาผวารักฝันรักฝันร้ายสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวังวอนพี่มีรักเดียวขอแล้วบ่
อืม
หายใจเนี่ย
แต่งน้ำตาหล่นบนที่นอนแล้ว
หายใจแน่มันสิเป็นลม
หมดแล้วหรือยังคะ
อืม
คือว่าบ่หายใจสิ
อ้าวครบหรือยังล่ะ
โอ้
ลืมแล้ว
เออ
เว้าก็บ่หายใจเลย
จะครบ
ของแม่ก็มีเพลง ของแม่เจี๊ยบก็มีเพลง ผัวบ่พอใช้ ตั่ว มีนำเขาอยู่เดะเออ
หัวบ่พอใส่พี่น้องเอ้ย
<laughs> แล้วก็ผัวไผคือใหญ่แท้ สองเพลงนะคะ สำหรับของ อ่า พ่อภูเรามีเยอะแยะ เขาเจ้ารู้อยู่
พิธีกร
เออ
ประกาศใน
กาดใน
งาน
งาน
อันนี้กินรอแฟนก่อน
อืม อืม ฝากพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เป็นกำลังใจ ฝากติดตามนะคะกดไลก์กดแชร์นะคะบ้านฮักศรีวิไลของเรานำแหน่เด้อ
เป็นยังไง เป็นไร เป็นยัง
เนาะแล้ว
เป็นยัง
ต้นคริสต์มาส
ก็ หนังเรายังฉายอยู่นะคะ
ของต้นคริสต์มาส
เออ หนังเรายังฉายอยู่นะ สำนึกรักบ้านเก
ติอนกตัญญู
ดตอนกตัญญูยังฉายทุกวันนะคะ เข้าไปเบิ่งไปชมนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานศรีวิไลของเราได้เด้อ ทักเข้าไปในเพจนะคะ ภูศรีวิไลแฟมิลี่ แล้วก็บอกว่าอยากเบิ่งหนังนะคะ ทางแอดมินเพิ่นก็สิส่งหมายเลขบัญชีมา แล้วเราก็โอนเงินเข้าไปเลยนะคะ ยี่สิบเก้า แต้ม ยี่สิบเก้า คะแนนนะคะ ทางแอดมินของเราก็จะดึงเข้ากลุ่มปิด แล้วก็จะปล่อยหนังให้ดูทันทีเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ เพียง ยี่สิบเก้า แต้ม ยี่สิบเก้า คะแนน ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานในเด้อ เอาอีหละ สวัสดีค่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วย
สวัสดีค่ะ
อืม เจอกันในไลฟ์สดนะคะ
ค่ะเจอกันในสวนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ